สวัสดีครับ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงเปิดอาคารศูนย์ฝึกอาชีพปัญญาคารมูลนิธิช่วยคนปัญญาอ่อนแห่งประเทศไทย วันนี้เวลา 14:11 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปศูนย์ฝึกอาชีพปัญญาคารมูลนิธิช่วยคนปัญญาอ่อนแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี ทรงเปิดอาคารสิริโรจนาธรหมายถึงอาคารที่เป็นแหล่งความเอื้ออาทรอันรุ่งเรืองและเป็นมงคล และได้รับพระราชทานพระราชานุญาตให้เชิญอักษรพระนามาภิไธยสธ.ประดับที่ชื่ออาคาร เป็นอาคารคอนกรีตเสริมเหล็กสูง 3 ชั้น ประกอบด้วยอาคารเรียน หอนอน และห้องกิจกรรมเพื่อฝึกทักษะ โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการประวัติของศูนย์ฝึกอาชีพปัญญาคารและห้องต่างๆ อาทิห้องเรียนกศน. ห้องฝึกพูด ห้องกระตุ้นพัฒนาการ ห้องงานศิลปะบำบัด ห้องออกกำลังกาย และห้องฝึกอาชีพทำขนมอบขนมไทย ศูนย์ฝึกนี้ตั้งขึ้นปี 2533 เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 5 รอบ 5 ธันวาคม 2530 ซึ่งสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระราชทานนามอาคารว่าปัญญาคาร หมายถึงอาคารแห่งปัญญา เพื่อให้บุคคลปัญญาอ่อนระดับเรียนได้เข้ามาฝึกอาชีพ จัดการเรียนการสอนครบวงจร ทั้งฝึกพูด กระตุ้นพัฒนาการ ฝึกทักษะทางสังคม และทักษะพื้นฐานการทำงาน ฟื้นฟูและพัฒนาสมรรถภาพ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตแก่ผู้พิการทางสติปัญญา ให้ดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้เช่นเดียวกับคนปกติ ส่งเสริมให้มีอาชีพช่วยตนเองได้ ลดภาระของครอบครัวและสังคม ปัจจุบันมีเด็กและผู้พิการทางสติปัญญาอายุ 15 ปีถึง 45 ปี เข้ารับการพัฒนาและฝึกอาชีพจำนวน 65 คน แบ่งเป็นนักเรียนประจำ 40 คนและไปกลับ 25 คน ที่ผ่านมาผู้พิการทางสติปัญญาของศูนย์ฝึกอาชีพปัญญาคารได้รับการฝึกด้านต่างๆ จนได้รับการจ้างงาน เช่น เป็นบาริสต้าในร้านปัญญาคาเฟ่ร้านกาแฟภายในศูนย์ นอกจากนี้มีการฝึกอาชีพเช่น ซ่อมเปลี่ยนยางจักรยาน ทอพรมเช็ดเท้า งานต่อท่อ และการทำสีเคลือบผิวกล่องทิชชู่ รวมทั้งมีสวนเกษตรปัญญาคาร ซึ่งเป็นห้องเรียนธรรมชาติ ผสมผสานกับเทคโนโลยีสมัยใหม่ ให้ผู้พิการทางสติปัญญาได้เรียนรู้ ฝึกทักษะเกี่ยวกับการเกษตร อาทิการเพาะเห็ด ปลูกพืชผักสวนครัว และผักสลัดอินทรีย์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรเชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่ราษฎรที่ประสบวาตภัยในพื้นที่อำเภอสามง่ามจังหวัดพิจิตร
ผู้ไหนวะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงห่วงใยราษฎรที่ประสบวาตภัย โอกาสนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายพยนต์อัศวพิชยนต์ผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ เชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคจำนวน 450 ถุง ไปมอบแก่ราษฎรที่ประสบวาตภัยในพื้นที่อำเภอสามง่ามจังหวัดพิจิตรเพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นและเป็นขวัญกำลังใจแก่ราษฎร
โอ้ยใช่เออ โอ้ยอย่าเฮ็ดเลย
โอกาสนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมทรงรับผู้ได้รับบาดเจ็บจากเหตุวาตภัยครั้งนี้ไว้เป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์ พร้อมทั้งพระราชทานความช่วยเหลือในการปรับปรุงซ่อมแซมอาคารโดมสนามกีฬาในร่มโรงเรียนวัดเนินปอที่ได้รับความเสียหายให้กลับมาใช้ในการเรียนการสอนได้ตามปกติโดยเร็ว
ตอบกลับเปลี่ยน
รวมทั้งพระราชทานอาหารแก่ราษฎรที่ประสบวาตภัยและเจ้าหน้าที่ที่มาปฏิบัติหน้าที่ในการให้ความช่วยเหลือด้วย เหตุวาตภัยที่อำเภอสามง่ามจังหวัดพิจิตรเกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็นของวันที่ 22 พฤษภาคม 2566 ส่งผลให้บ้านเรือนราษฎร สิ่งสาธารณประโยชน์ และโรงเรียนได้รับความเสียหาย ราษฎรได้รับความเดือดร้อนและผลกระทบ 480 ครัวเรือน โดยเฉพาะอาคารโดมสนามกีฬาในร่มโรงเรียนวัดเนินปอ หมู่ที่ 1 ตำบลเนินปอ
เก็บ
ถูกพายุฤดูร้อนพัดโครงหลังคาโดมโค่นหักทับผู้ปกครองนักเรียน นักการภารโรง และนักเรียนที่เข้าไปหลบฝนขณะเกิดพายุฤดูร้อน
หักพอดี หักดินของ
ทำให้มีผู้เสียชีวิตจำนวน 7 คน และได้รับบาดเจ็บจำนวน 18 คน ในจำนวนนี้มีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสที่ต้องเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาล 6 คน ซึ่งจังหวัดพิจิตรและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เร่งดำเนินการสำรวจและให้ความช่วยเหลือราษฎร จัดหาเครื่องอุปโภคบริโภคที่พักอาศัยชั่วคราวให้แก่ประชาชนผู้ประสบวาตภัย เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น ให้ราษฎรสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติสุขโดยเร็วด้วยแล้ว องคมนตรีตรวจเยี่ยมโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดชุมพร วันนี้ที่ห้องประชุมอาคารศูนย์เรียนรู้โครงการพัฒนาพื้นที่หนองใหญ่ตามพระราชดำริตำบลบางลึกอำเภอเมืองจังหวัดชุมพร พลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรีประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคใต้พร้อมด้วยพลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์องคมนตรีรองประธานอนุกรรมการ ประชุมติดตามการดำเนินงานโครงการป้องกันและบรรเทาอุทกภัยเมืองชุมพรตามแนวพระราชดำริพร้อมรับฟังบรรยายสรุปผลการดำเนินงานแนวทางการบริหารจัดการน้ำการบริหารจัดการพื้นที่และการเกษตรจากหน่วยงานที่ร่วมสนองพระราชดำริ
ที่หาทำกันทุกคน
จากนั้นได้เยี่ยมประชาชนผู้ได้รับประโยชน์และเดินทางไปที่ประตูระบายน้ำราชประชานุเคราะห์ 3 เพื่อดูการบริหารจัดการน้ำและการใช้ประโยชน์
มีอะไรก็ต้อง
จากผู้แทนกรมชลประทานและเยี่ยมชมพื้นที่โดยรอบ
ด้วยนะคะ
พร้อมกันนี้องคมนตรีและคณะได้ให้อาหารกวางและปล่อยพันธุ์กวางณสะพานชมกวาง
ผม อาย คนที่ไม่เข้า
โครงการป้องกันและบรรเทาอุทกภัยเมืองชุมพรตามแนวพระราชดำริเกิดขึ้นจากพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่ทรงห่วงใยราษฎรจังหวัดชุมพรเมื่อครั้งเกิดปัญหาอุทกภัยรุนแรงถึงขั้นทำให้เกิดความสูญเสียชีวิตและทรัพย์สิน จึงมีพระราชดำริให้เร่งรัดขุดคลองหัววังพนังตักที่ค้างอยู่ 1,460 เมตรให้แล้วเสร็จภายใน
อะไร
1 เดือนรวมทั้งได้พระราชทานทุนทรัพย์จากมูลนิธิชัยพัฒนาและมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เพื่อใช้ก่อสร้างประตูระบายน้ำจำนวน 3 แห่งส่งผลให้สามารถระบายน้ำได้ก่อนพายุลินดาจะเข้าเพียง 1 วันทำให้ชาวชุมพรรอดพ้นจากอุทกภัยนับแต่นั้นเป็นต้นมา ในช่วงบ่ายองคมนตรีและคณะเดินทางไปโครงการอาคารอัดน้ำบ้านคลองหินดำพร้อมระบบส่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริตำบลเขาค่ายอำเภอสวี ตรวจเยี่ยมสภาพพื้นที่โครงการซึ่งพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงรับไว้เป็นโครงการในเนื่องมาจากพระราชดำริ
ก็ทำเล่นนะจิตจะ
เมื่อวันที่ 21 กรกฎาคม 2553 สำนักงานกปร.และกรมชลประทานร่วมดำเนินการก่อสร้าง แล้วเสร็จเมื่อปี 2559 สามารถส่งน้ำสนับสนุนการอุปโภคบริโภคให้กับราษฎรบ้านคลองหินดำและบริเวณใกล้เคียงจำนวน 245 ครัวเรือน 600 คนและพื้นที่การเกษตรอย่างเพียงพอตลอดทั้งปี ส่งผลให้ราษฎรมีรายได้คุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น นอกจากนี้ชาวบ้านยังได้รวมตัวกันจัดตั้งกลุ่มผู้ใช้น้ำในนามกลุ่มบริหารการใช้น้ำชลประทานช้างแล่นมีสมาชิก 139 คนเพื่อร่วมกันบริหารจัดการน้ำให้เกิดประโยชน์แก่ทุกคนอย่างทั่วถึงต่อไป องคมนตรีเปิดอบรมหลักสูตรพัฒนาองค์ความรู้และเสริมสร้างเครือข่ายขับเคลื่อนการพัฒนาตามแนวพระราชดำริและปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงรุ่นที่ 10 นายจรัญธดากนสูตรองคมนตรีเป็นประธานพิธีเปิดโครงการศึกษาอบรมหลักสูตรพัฒนาองค์ความรู้และเสริมสร้างเครือข่ายขับเคลื่อนการพัฒนาตามแนวพระราชดำริและปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงหรือพพร.รุ่นที่ 10 พร้อมบรรยายพิเศษเรื่องประสบการณ์การสนองพระราชดำริเพื่อประโยชน์สุขของประชาชน มีผู้เข้ารับการศึกษาอบรมจากหน่วยงานภาครัฐและเอกชนที่ร่วมสนองพระราชดำริจำนวน 53 คนระหว่างวันที่ 24 พฤษภาคมถึง 15 กรกฎาคมนี้ สถาบันอนุชิตพิพัฒน์สำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการในเนื่องมาจากพระราชดำริหรือสำนักงานกปร.ร่วมกับสำนักสิริพัฒนาสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือนิด้าจัดโครงการศึกษาอบรมหลักสูตรพัฒนาองค์ความรู้และเสริมสร้างเครือข่ายขับเคลื่อนการพัฒนาตามแนวพระราชดำริและปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงหรือพพร.รุ่นที่ 10 เพื่อเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์อันเป็นศูนย์รวมจิตใจของปวงชนชาวไทยมุ่งหวังให้บุคลากรภาครัฐเอกชนที่ปฏิบัติหน้าที่ในการดำเนินงานสนองพระราชดำริได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนเรียนรู้การพัฒนาตามแนวพระราชดำริจากโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริตลอดจนหลักการทรงงานของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่ได้พระราชทานไว้อันเป็นการเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจนำไปสู่ความร่วมมือในการทำประโยชน์ให้แก่ประชาชน รวมทั้งร่วมกันสร้างและพัฒนาเครือข่ายในการขับเคลื่อนและขยายผลการพัฒนาตามแนวพระราชดำริและปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงให้เกิดความยั่งยืนสนองพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สำนักพระราชวังขอประชาสัมพันธ์ข่าวพุทธศาสนิกชนที่มีจิตศรัทธาจะจัดโคมตราหรือเทียนไปจุดเป็นพุทธบูชาโดยเสด็จพระราชกุศลเนื่องในพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลวิสาขบูชาพุทธศักราช 2566 ณ วัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวังขอให้ปฏิบัติดังนี้ สามารถส่งโคมตราและเทียนได้ตั้งแต่วันเสาร์ที่ 27 พฤษภาคมถึงวันศุกร์ที่ 2 มิถุนายน 2566 ระหว่างเวลา 8:30 น.ถึง 16 น.โคมตราต้องมีเส้นผ่าศูนย์กลางไม่เกิน 70 เซนติเมตรโคมตราต้องมีน้ำหนักไม่ควรเกิน 7 กิโลกรัมโคมตราต้องมีหลอดไฟฟ้าติดมาให้พร้อมโดยใช้หลอดไฟฟ้าที่มีกำลังไม่เกิน 25 วัตต์ใช้กระแสไฟฟ้า 220 โวลต์และขอให้มีสายไฟยาวประมาณ 2 เมตรพร้อมปลั๊กตัวผู้ติดมาด้วย ขอให้มีบัตรชื่อเจ้าของโคมตราจำนวน 2 ฉบับ ฉบับหนึ่งติดที่โคมตราหรือเทียนอีกฉบับหนึ่งส่งที่เจ้าหน้าที่แผนกวัดพระศรีรัตนศาสดาราม ทางนี้สามารถติดต่อแผนกวัดพระศรีรัตนศาสดารามสำนักงานพระคลังข้างที่กรมบังคับการสำนักพระราชวังหมายเลขโทรศัพท์ 02 623 5500 ต่อ 2062 หรือ 2063 หรือ 2064 จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับ ผมธีรวัฒน์ พึ่งทอง สวัสดีครับ